คุณแม่
ว่าไง
หนูหิวอ่ะไปหาผู้ชายกินมะ
อ๋ออีเนี่ย เมื่อคืนผัวไม่ทำการบ้านเลยไงคะถึงได้หิวผู้ชายแต่เช้าแบบนี้10 โมงเอง
หนูก็ชวนลำคำอะค่ะคุณแม่โอ๊ยเห็นหนูแรกแบบนี้เนี่ย หนูก็ไม่ได้มั่วเด้อ
หรอคะ
ว่าแต่คุณแม่จะเอาอะไรไหมคะเดี๋ยวมิกกี้ลงไปซื้อให้
ไม่เอาหรอกเพราะว่ายังไม่ค่อยหิวเลย
แซนด์วิชมาแล้วครับพี่ชีต้า
อุ้ยตาย ก็ว่าอยู่ตอนน้องถามเนี่ยทำไมไม่เอาไม่เอาไม่เอา ที่แท้เนี่ยก็มีผู้มาส่งแซนด์วิชนี่เอง
อย่าแซวดิ เขินไปหมดแล้วนะ
พี่ไม่เกี่ยวครับแซนด์วิชไหมครับ
จะบ้าเหรอคะน้องอามโอ๊ยพี่มีผัวแล้วนะคะน้องอามจะมาแซนด์วิชเนี่ยมันไม่พอค่ะมันต้องเป็นชาบูหม้อรวมอะค่ะเพราะว่ามีพี่มิกิมีผัวพี่ มีน้องอาม มีคุณแม่สี่คนเนี่ยมันต้องเรียกชาบูหม้อรวมค่ะ
พี่เก้ มึงไปกินชาบูหม้อรวมที่อื่นเลยไป สำหรับกูกับน้องอาร์มเนี่ยนะเว้ยเราสองคนเปรียบเสมือนขนมปังกับสังขยาที่จิ้มกินกันแค่สองคนเท่านั้น
งั้นก็เชิญจิ้มกันตามสบายเลยนะคะคุณแม่
เจ๊เก้อันนั้นไม่ได้เรียกจิ้มอันนั้นเขาเรียกทะลวงไปเลย
แต่คุณแม่ จิ้มแค่สังขยานะคะคุณแม่ อย่าจิ้มอย่าง
ของกู
จะบอกว่าอย่าเผลอจิ้มอย่างอื่นนะคะกล้องมันเยอะ ไปแล้วนะคะ
จิ้มจิ้มจิ้ม ต้องขอโทษแทนมันด้วยนะไม่คิดว่ามันจะได้ขนาดนี้ เราไปกินกันดีกว่าอาม กินแซนด์วิชไงทะลึ่งนะเราอ่ะ
อ่ะนี่ครับแซนด์วิช
มีอะไรปะเนี่ย
ก็ คือ ผมมาคิดดูแล้วเนี่ย เราก็คบกันมาสักพักนึงแล้วครับ ผมก็เลย อยากให้เรื่องของเรามันจริงจังขึ้นนะครับ
อามอย่าบอกว่าจะขอแต่งงานนะนี่มันเร็วไปหรือเปล่า อีกอย่างหนึ่งอะพี่ไม่มีเงินเก็บเลยนะแล้วก็กฎหมายที่ไทยเนี่ยก็ยังไม่รองรับให้เราแต่งงานกันอย่างถูกต้องเลยอะ แล้วเรื่องลูกอะมันยังไม่ได้วางแผนเลยนะว่าใครจะเป็นคนอุ้มบุญให้เราอะยังไม่ได้คิดเลยอะอาม
พี่ชีต้านี่ก็ไปกันใหญ่นะครับ คือที่ผมบอกว่า อยากจะจริงจังขึ้นเนี่ย ผมอยากไป เจอพ่อแม่พี่ชีต้าครับ
ฮะ
พี่ชีต้ามีอะไรบ้างครับ
อีเตี้ย แค่รู้ว่ากูเป็นตุ๊ดอะพ่อก็แทบจะฆ่ากูอยู่แล้ว คืนพาผัวไปแนะนำให้พ่อรู้จักโอ้โหมีหวังแต่ฆ่าทั้งกูทั้งผัวกูแน่เลย
ไม่สะดวกใช่ไหมครับ
อีเตี้ย หงอยเป็นหมาหิวข้าวเลย เอาวะ โอเคจ้ะอาม คือพี่สะดวกแต่พี่แค่ตกใจไง เดี๋ยวพี่เนี่ย จะนัดพ่อแม่พี่ให้มาเจออามโอเคปะ
โอเคครับพี่จะได้รู้สักทีว่า ผม จริงจังกับพี่ขนาดไหน
นี่ ที่อามอยากเจอพ่อแม่พี่เพราะว่าอยากพิสูจน์ให้พี่รู้ใช่ไหมว่าอามจริงใจกับพี่อะ
ใช่ครับ
สวยแล้วกู พ่อจะยิงน้องอามทิ้งไหมวะ เอาวะ ให้เจอแม่ก่อนก็แล้วกัน
นี่มันคงจะร้อน on the floor แค่มีเธอกับฉัน on the floor นานๆทีมา check check in กันสักหน่อยเราไม่ได้มา featuring กันบ่อยๆ
เดี๋ยวจะหาว่าผมนั้นมองแต่สาวสาวเพื่อนกันเพื่อนกันยังไงก็ไปกันยาวไม่ต้องกลัวว่าผมจะ slow down
ทำตัวปกติมาตั้งหลายวันทำไมเพิ่งรู้สึกผิดหรือไงที่หนีคุณเอิงเอยไปมีเมียใหม่ฮะ
นี่ พูดมากเดี๋ยวกูเป็นลูกน้องใหม่ซะเลย มาซื้อของละคุณ
โอ้โห นี่อยู่ในมินิมาร์ทเนี่ยมาซื้อรถมั้งจ๊ะ
นี่ไงเนี่ยเราก็ชอบถามให้เด็กมันด่าเนอะฮะ
ทำตัวปกติ ทำตัวปกติ เอ้า ไปทำงานมาเหรอนาย อ้าวแบกกล้องมาขนาดนี้แหมไปทำนามามั้งจ๊ะ
โอ้ เฮ้ยเอาข้าวไปออกไปเสิร์ฟลูกค้าเลยไป
โดนอีกรอบนะ
ไอ้พี่แตมวิวันเสาร์นี้พี่ติ๋มว่างหรือเปล่าให้มาที่คอนโดหน่อยสิ มึงผลักหัวเขาทำไม
มึงถามพี่ติ๋มทำไมมึงจะชวนเขาเล่นไพ่ใช่ไหมนี่เขาเลิกเล่นการพนันได้แล้วเนี่ยก็ดีแล้วไม่ต้องอยู่กับเขา
นี่ มึงไม่รู้เรื่องอย่ามายุ่งได้ไหม ว่าไงคะพี่แต้มวันเสาร์นี้พี่ติ๋มว่างหรือเปล่า
ผมไม่รู้ครับ
ไม่รู้ก็โทรถามสิคะที่ตกลงเป็นผัวเมียกันจะไหมเนี่ย
ไปเป็นดิครับโทรเลยเหรอครับ
โทรเลยค่ะ
เดี๋ยวนะอีชีต้าที่มึงลุกลี้ลุกลนตามหาพี่ติ๋มเขาขนาดเนี้ยมึงอย่าบอกกูนะ ว่ามึงจะให้พี่ติ๋มขี่มึงในงานวิ่งควายที่ชลบุรีอ่ะ
โอ๊ยวิ่งควายกับป้ามึงเต้ มึงอย่ามากวนตีนกูได้ไหมฮะกูเครียดอยู่นะเนี่ย
พี่เต็ม
ครับ
หยุด
ฮะ
วางลง ปฏิบัติ ส่วนมึง tell me บอกมาว่ามึงตามหาพี่ติ๋มทำไมถ้ามึงไม่บอกกูนะมึงอย่าหวังเลยวันนี้มึงจะได้ติดต่อพี่ติ๋ม
คือน้องอาร์มก็อยากเจอพ่อแม่กูอ่ะ
ก็พาน้องอาร์มไปเจอพ่อกับแม่พี่ชีต้าสิคะแล้วจะโทรหาน้าติ๋มทำไมล่ะคะ
หรือว่าน้าติ๋มจะเป็นแม่ที่แท้จริงของพี่ชีต้า เราสองคนเป็นลูกพี่ลูกน้องกันเหรอจ๊ะ พี่ชายฉันคิดถึงพี่เหลือเกินจ้ะ
เฮ้ย
มึงไปบ้าไกลๆกูเลย คือ ที่กูตามหาพี่ติ๋มเนี่ยเพราะว่ากูใจพี่ติ๋มมาปลอมเป็นแม่กูอ่ะ
ฮะ
แล้วทำไมพี่ชีต้าไม่พาน้องอาร์มไปเจอพ่อกับแม่พี่ชีต้าจริงๆล่ะคะ
ก็มันกลัวพ่อมันกระทืบมันไงล่ะคะแหมแค่ลำพังมันเป็นตุ๊ดคนเดียวเนี่ยพ่อจะยิงมันทิ้งเลยค่ะ
ก็
ลองมันพาผัวไปเจอพ่อมัน พ่อมันที่ยิงมันทิ้งทั้งคู่แน่เลยอะ
ก็ใช่อะไรก็ถูกต้องอ่ะ
แต่ครั้งนี้นะเว้ยกูต้องขอชมมึงว่ามึง so clever มากๆที่แก้ปัญหานี้แบบฉลาดเกินควายมากๆเลยอะค่ะสุดยอด พี่เต็ม
ครับ
โทรหาพี่เต็มสิ
พ่อเหรอครับ
เออ
โอ้ ไอ้ชาตรี
มา
แล้วถ้ามึงไม่บอกน้องอาร์มตรงๆวะว่ามึงไม่พร้อมอ่ะ
กูก็อยากบอกงั้นแหละแต่ว่าน้องอาร์มเขาบอกกูว่าเขาอยากเจอแม่กูเพราะว่าเขาอยากจะพิสูจน์ให้กูรู้ว่าเขาจริงใจกับกูอ่ะ
มึงก็เลยตอบแทนความจริงใจของน้องเขาด้วยการเอาน้าติ๋มมาปลอมเป็นแม่มึงเนี่ยนะ
เอาแล้วมึงจะให้กูทำไงไอ้ตั้มฮะ ตลอดชีวิตที่ผ่านมานี่ที่กูเป็นตุ๊ดเนี่ยกูไม่เคยพาผู้ชายคนไหนไปที่บ้านเลยนะเว้ย ขืนกูพาน้องอาร์มไปเจอแม่กูมีหวังแม่กูช็อกตายคาที่แน่ๆเผลอเผลอเผลอพ่อกูได้ยิงกูกับน้องอาร์มตายทั้งคู่แน่ๆเลยอ่ะมึงกูว่าให้เขาเจอแม่ปลอมกูก่อนนี่แหละดีแล้ว
จริงไม่ต้องไปสนใจอีต้ามันเว้ยกูว่าแม่ปลอมเนี่ย play safe ที่สุดแล้วเว้ย ยังไงอะโทรติดยังพี่ติ๋มอะ
ติดพอดีเลยเนี่ย คุณจีต้าอยากคุยด้วย
ฮัลโหล พี่ติ๋มเหรอคะ นี่หนูชีต้าเองนะคะ นี่ชวนเล่นไพ่ คือจะถามว่าวันเสาร์เนี่ยพี่ติ๋มว่างหรือเปล่าอะคะคืออยากจะให้มาปลอมเป็นแม่ของหนูหน่อยอะค่ะ ได้เหรอคะอุ้ยขอบคุณมากๆเลยค่ะ ฮะ 2,000 พันเดียวก็พอมั้งคะ โอเคตามนั้น นี่เรามีชุดหรือยัง อย่ามามองนะ
โอ้โห พี่ชีต้านี่แค่นัดแม่มาเจอน้องอาร์มเนี่ยต้องทำกับข้าวเยอะขนาดนี้เลยเหรอคะ
เปล่าหรอกคืออิชิต้าเนี่ยนะมันจัดโต๊ะจีนไว้เลี้ยงควายอ่ะ
ควาย ควายกับป้ามึงแซ่ ที่จัดใหญ่จัดโตแบบนี้เนี่ยนะก็ เพื่อแม่ไงอุ๊ยแต่ไม่ใช่แม่กูนะเป็นแม่ปลอมๆของกู ว่าแต่อาหารพร้อมแล้วแม่ปลอมของกูพร้อมหรือยังก็ไม่รู้โทรถามดีกว่าอยู่ไหนแล้ว ฮัลโหลพี่ติ๋มอยู่ไหนแล้วคะ ฮะ หมาป่วยต้องพาหมาไปหาหมอมาไม่ได้แล้วเหรอคะ ฮัลโหลพี่ติ๋ม
เกิดอะไรขึ้นวะมึง
พี่ติ๋มเทกูดิบอกว่าหมาป่วยต้องพาหมาไปหาหมออ่ะอย่างเงี้ยมันเห็นหมาสำคัญกว่ากูนะเว้ย
อ้าวก็ถูกเขานะเว้ยก็ต้องเห็นหมาสำคัญกว่าควายอยู่แล้วปะ
อีแจ๊ นี่พี่ติ๋มไม่มาแบบเนี้ยใครจะมาเล่นเป็นแม่กูวะมึงเล่นเป็นแม่ให้กูดี
อีควายแน่น้องอาร์มเขารู้จักกูแล้วปะ มึงนี่เวลาล้มนี่สมองไม่มีเลยนะมึงเนี่ยสมองหายหมดมึงก็แค่โทรไปหาน้องอาร์มแล้ว cancel วันนี้ก็จบ
เออว่า
เออ
เฮ้ยทำไมคิดไม่ได้
ไม่ได้โง่จริงนะโง่จริงๆเลย
ฮัลโหล อามแตงอยู่ไหนแล้วอะ
อยู่นี่ไงครับ
แฮก เออทำไมมาถึงเร็วจังเลยอะคะ
กลัวแม่พี่ชีต้ามองผมเป็นคนไม่ตรงต่อเวลาครับ นี่เป็นไงครับผมดูดียังครับ
เยี่ยมไปเลยดีแล้วค่ะ
ได้ยินมาว่าแม่พี่ชีต้าเป็นหมอใช่ไหมครับใช่ครับแล้วก็ทำงานหนักมาก ผมก็เลยนี่ ซื้อรังนกมาครับสดๆเลยนี่ยังมีลูกนกตายอยู่เลยครับ
โอ้ย <laughs> ตลกนะเรา
สดไปเนาะอีชีต้ามานี่ขอกูคุยด้วยหน่อยสิเร็ว
ครับ
<laughs> น้องเขาเตรียมตัวมาดีมากเลยอะมึงอย่าไปบอกเขาเลยนะเว้ยว่าแม่ปอมึงเทเขาอะเพราะว่าหมาป่วยอะสงสารน้องเขามึงเขาจะหาว่าแม่ปอมึงอะเห็นหมาสำคัญกว่าเขา
พี่ชีต้าครับ
คะ
ผม ตื่นเต้นจังเลยครับ
เขาก็ตื่นเต้นเหมือนกันน่ะ คือ แม่เขา
เชิญครับแม่
แม่
อ้าวแม่ไง นึกว่าแอฟทักษะออนล่ะสิ
สวัสดีครับ ผมชื่ออาร์มนะครับคือผมเป็น